ทำไมรัฐบาลถึงมีนโยบายให้เด็กผู้หญิงอายุ เก้าถึงสิบเอ็ด ปี รับวัคซีนป้องกัน HPV มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการติดเชื้อ HPV เกิดจากเพศสัมพันธ์ เราพบว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้เร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อน แปลว่าเขามีโอกาสรับเชื้อ ดังนั้นเราเลยต้องไปฉีดวัคซีนก่อนหน้าที่เขาจะมีเพศสัมพันธ์ค่ะ เพื่อให้เขาได้ประโยชน์สูงสุดจากการได้รับวัคซีนคือป้องกันได้ทุกสายพันธุ์ที่วัคซีนสามารถป้องกันได้คือ เก้า สายพันธุ์ และทำไมรัฐบาลถึงเล็งเห็นความสำคัญอันนี้ เพราะเนื่องจาก HPV เป็นต้นเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูก และมะเร็งปากมดลูกเป็นสาเหตุการตายอันดับสองของผู้หญิงค่ะ ก็เลยเป็นนโยบายของรัฐเลยค่ะ ที่จะต้องให้เด็กๆได้รับวัคซีนป้องกันเชื้อ HPV ซึ่งเป็นวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกค่ะ
เซิร์ฟ อาหารเสริมภูมิกำจัดเชื้อ และป้องกัน HPV ได้จริง ด้วย แปด สารอาหารที่มีงานวิจัยรองรับเฉพาะ HPV เท่านั้น สารสกัดจากทับทิม ทุเรียนเทศ สารสกัดจากเห็ดหูหนูขาว อี จี ซี จี สูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และโปรไบโอติกที่จำเป็นต่อผู้หญิงทั้งสองชนิด แลคโตบาซิลลัสแลมโนซัส และแลคโตบาซิลลัสคริสพาตัส วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อระบบภูมิคุ้มกัน อย่างวิตามิน บี สิบสอง และโฟลิก เซิร์ฟ ดูแลครบ สาม ด่านกำจัดเชื้อ HPV เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เร่งกำจัดเชื้อ HPV ฟื้นฟูเนื้อเยื่อที่ผิดปกติ ป้องกันมะเร็งปากมดลูก ลดโอกาสการตรวจพบเชื้อ HPV เซิร์ฟ ใช้เทคโนโลยี Delay Release Capsule ช่วยป้องกันสารสำคัญจากกรดในกระเพาะอาหาร ไม่ไวต่อความชื้น เพื่อให้ออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ปลอดภัยทานต่อเนื่องได้ ไม่มีผลข้างเคียง ด่วน เซ็ตสุดคุ้ม หก เดือน หวังผลกำจัดเชื้อได้จริงตามงานวิจัย สิบสอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง เฉลี่ยกล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่งด่วนส่งตรงจากบริษัททุกออเดอร์